เอาไหมกิบกินไหม
เอาแม่ผู้ใดว่ากินได้
เจ้าละหมอป่าเป็นคนบอกแล้วก่อนน่ะ เจ้ากินก่อน
เอาแม่พี่อ้ายข่อยบ่ทันได้ผัว
หมากอีหยังวะกินได้บ่น้อหมากอันนี้ มาเบิ่งดู มาเบิ่งฟังดูหมากหยังนี่มันกินได้บ่นี่ฮะ
ยืนยังอ่ะ
หมากกลมๆเขียวๆน่ารักแถวว่าแต่มันกินได้บ่เนี่ยมาเบิ่งดู
หมอปลาไปเบิ่งดู
ป่าจือเบิ่งดู เจ้าน่ะ
เออหมากหยังนี่
โอ้ยภาษาเบิ่งหมากก็ซื้อน่ะยากยังงูนี่
เบิ่งดู
เบิ่งดูหน่วยคือจัง
โอ้ยกินได้
หมากนมนี่
กินได้
กินได้อยู่บ่
กินได้
หมาก
มาเบิ่งมาเบิ่งเฮียมาเสียมาเบิ่งดู
หมอป่าดอก
มาเสียนี่กินได้
เตะ
กินได้
โอ้ย
โอ้
กินได้เนาะ
กินได้
กินได้หน่วยกินได้อยู่
บักอันนั้นแหม
หมากหยัง
มามามาเดือมาเดือ
บักเดือกินได้
แน่ใจนะว่ากินได้
กินได้
กินได้
เออเดี๋ยวไปนั่งทานแป๊บนึงเดี๋ยวไปเฮ็ดให้กินเบิ่งดู
เสื้อหมอหมอเรียนมา
เอามึงดูขันว่ากินได้กินมึงดู กินไหม
ป่า
ว่ากินได้แต่กินมึงดู
หมอ
ตามมาให้แล้วอ่ะ
เอาไหมกิบกินไหม
เอาแม่ผู้ใดว่ากินได้
เจ้าละหมอป่าเป็นคนบอกแล้วก่อนน่ะ เจ้ากินก่อน
เอาแม่พี่อ้ายข่อยบ่ทันได้ผัว
กินได้มามามาเดือมาเดือ
บักเดือกินได้
เอากินเถอะแม่คือบ่กินนั่งเบิ่งหยางเอาหมอปลางามกินบ้างเอานี่
นั่น
ปากแซ่บบ่บัดนี้กินได้บ่เอาอุตส่าห์ไปตำให้กินอ่ะกินเอา
เฮีย
ถึงไหน
ห้องอ้าห้องเฮีย
นั่นบอกแล้วอย่ามาหากินร่องกินได้ไปมั่วไปทีบโอ้